เธอคือผู้ประกาศข่าวที่หัวใจแตกสลายถูกแฟนนอกใจจนหมดศรัทธาในความรักแต่ใครจะคิดว่าโชคชะตากลับพาให้เธอได้พบกับคุณหมอสุดหล่อผู้ที่จะเปลี่ยนบาดแผลในใจให้กลายเป็นรักแท้ที่สวยงาม ในค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายลงมาจนถนนทั้งสายเต็มไปด้วยหยดน้ำแสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องสะท้อนบนถนนที่เปียกชื้นเสียงหัวใจของการดาผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังๆแข่งกับเสียงฝนตกเธอนั่งอยู่ในรถเพียงลำพังน้ำตาคลอเต็มสองตามือยังสั่นเพราะภาพที่เพิ่งเห็นในวันนี้ไม่อาจลบเลือนได้แฟนหนุ่มที่เธอคบหามานานหลายปีกำลังโอบกอดผู้หญิงอีกคนด้วยสายตาที่เคยเป็นของเธอเพียงผู้เดียว การดาไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายที่เธอทุ่มเทหัวใจให้จะนอกใจได้ง่ายดายเช่นนั้นความเจ็บปวดแล่นเข้าสู่หัวใจจนเหมือนจะขาดเธอปิดหน้าร้องไห้อย่างไม่อายใครเพราะในโลกที่กว้างใหญ่นี้ดูเหมือนเธอจะเหลือเพียงความโดดเดี่ยวเป็นเพื่อน แต่ในเช้าวันต่อมาโลกก็พาเรื่องราวใหม่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว การดามีอาการวิงเวียนขณะกำลังจัดรายการข่าวสดเธอฝืนยืนต่อหน้ากล้องจนกระทั่งร่างกายทรุดลงต่อหน้าทีมงานความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีและเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนณห้องฉุกเฉินนายแพทย์ชยพลคุณหมอหนุ่มรูปหล่อผู้เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและมืออาชีพเข้ามาตรวจอาการของเธอใบหน้าคมเข้มและแววตาอ่อนโยนของเขาทำให้การดาใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัวแม้จะยังอ่อนแรงแต่เธอก็สังเกตได้ว่ารอยยิ้มของหมอชยพลไม่ใช่เพียงมารยาทแต่เป็นรอยยิ้มที่ส่งมาจากหัวใจ คุณพักผ่อนน้อยเกินไปร่างกายจึงรับไม่ไหวหมอเอ่ยเสียงสุภาพคุณควรดูแลตัวเองมากกว่านี้นะครับชีวิตคุณไม่ได้มีแค่การทำงานหรือการรับผิดชอบต่อคนอื่นๆอย่างเดียว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ตัดตรงกลางใจของการดาเพราะมันคือความจริงที่เธอลืมไปนานแล้วเธอเอาแต่พยายามทำงานให้ดีที่สุดเอาใจใส่คนรักจนลืมไปว่าตัวเองก็สมควรได้รับความรักและการดูแลเช่นกัน หลังจากวันนั้นการดาได้พบหมอชยพลบ่อยขึ้นทุกครั้งที่ต้องมาตรวจร่างกายเธอได้พูดคุยได้เห็นรอยยิ้มและได้ยินเสียงปลอบโยนของเขาหัวใจที่เคยแตกสลายทีละน้อยกลับเริ่มมีประกายแห่งความหวังขึ้นมา หมอชยพลไม่ได้มองการดาเพียงในฐานะผู้ป่วยแต่เขามองเห็นความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่เข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นร่องรอยความเจ็บปวดในดวงตาและแทนที่จะตัดสินเขาเลือกที่จะอยู่เคียงข้างในแบบที่เธอไม่เคยได้รับจากใคร การดาเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเรื่องความรักที่พังทลายเรื่องการทรยศที่บาดลึกในหัวใจหมอชยพลรับฟังทุกถ้อยคำโดยไม่ขัดจังหวะและเพียงแค่การรับฟังนั้นก็ทำให้การดารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีคนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริง คืนหนึ่งหลังจากทำงานเสร็จการดาได้รับข้อความจากแฟนเก่าที่พยายามกลับมาขอโอกาสเขาพูดว่าผมทำผิดไปแล้วแต่ไม่มีใครแทนที่คุณได้น้ำตาของเธอไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บปวดหากเป็นเพราะเธอรู้ตัวว่าหัวใจของเธอไม่ได้ต้องการเขาอีกต่อไปแล้ว ในเช้าวันรุ่งขึ้นการดาเดินออกจากบ้านด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่าเดิมเธอเลือกปิดประตูอดีตอย่างเด็ดขาดและเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเธอก็เห็นหมอชยพลยืนรอด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนเดิม คุณดูสดใสขึ้นนะครับหมอพูด การดาส่งยิ้มตอบแม้หัวใจจะยังบอบช้ำแต่ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเธอรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงความสุขที่ไม่ได้มาจากการครอบครองแต่จากการได้รับความใส่ใจอย่างจริงใจ เรื่องราวของเธอกับหมอชยพลจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆเหมือนการเยียวยาบาดแผลที่ต้องใช้เวลาแต่ทุกย่างก้าวที่ก้าวไปพร้อมกันนั้นเต็มไปด้วยความหมายใหม่ในชีวิตของการดา และบางทีนี่อาจไม่ใช่เพียงการพบรักครั้งใหม่แต่เป็นการพบตัวตนใหม่ของเธอเองที่พร้อมจะรักและถูกรักอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ในวันที่แสงแดดยามบ่ายอับไหลผ่านหน้าต่างห้องพักผู้ป่วยการดานั่งเงียบๆอยู่บนเตียงมือเล็กกำแก้วน้ำไว้แน่นความคิดมากมายวงเวียนในหัวเธอยังไม่คุ้นเคยกับการมีใครบางคนที่คอยถามไถ่และดูแลเหมือนที่หมอชยพลทำเสียงประตูเปิดเบาๆก่อนร่างสูงในชุดกาวสีขาวจะก้าวเข้ามาหมอชยพลถือแฟ้มผลตรวจอยู่ในมือแต่รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้าทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที อาการดีขึ้นมากแล้วครับเขาพูดพร้อมกับวางแฟ้มลงบนโต๊ะอีกไม่นานคุณการดาก็กลับไปทำงานได้แต่ผมอยากขออย่างหนึ่ง การดาเงยหน้ามองอย่างสงสัยอะไรคะ อย่าลืมดูแลหัวใจของตัวเองด้วยไม่ใช่แค่ร่างกาย คำพูดนั้นทำให้การดาเงียบไปครู่หนึ่งความอบอุ่นแผ่ซ่าในใจจนเธอไม่กล้าสบตาเธอรู้ว่าหมอไม่ได้หมายถึงเพียงการรักษาสุขภาพแต่กำลังสื่อถึงบาดแผลลึกที่อยู่ข้างในหัวใจของเธอ ตั้งแต่วันนั้นมาหมอชยพลมักหาโอกาสชวนเธอคุยสั้นๆทุกครั้งที่พบกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวที่เธออ่านออกอากาศหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันการดาที่เคยปิดใจเริ่มหัวเราะมากขึ้นและในรอยยิ้มนั้นเธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังถูกเยียวยาอย่างช้าๆคืนหนึ่งหลังเลิกงานเธอได้รับดอกไม้ช่อเล็กๆพร้อมการ์ดใบหนึ่งที่มีข้อความว่าสำหรับคนที่พยายามเข้มแข็งเสมอแต่ก็สมควรได้รับการดูแลบ้างไม่มีชื่อแต่การดารู้ดีว่าเป็นใคร หัวใจที่เคยแตกสลายกลับเริ่มเต้นแรงอีกครั้งเธอไม่แน่ใจว่านี่คือความรักครั้งใหม่หรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเธอกำลังได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้งผ่านสายตาและการดูแลของคุณหมอที่อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องเสียงฝนตกกระทบหลังคาโรงพยาบาลเป็นจังหวะเบาๆการดายืนมองออกไปนอกหน้าต่างพลางกอดอกตัวเองไว้แน่นราวกับจะปกป้องหัวใจที่ยังไม่มั่นคงของเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้นก่อนที่หมอชยพลจะเดินเข้ามาพร้อมร่มคันเล็กในมือเสื้อกาวของเขาเปียกนิดหน่อยเพราะฝนที่สาดซัดแต่แววตาอบอุ่นยังคงเหมือนเดิม คุณยังไม่กลับบ้านเหรอครับเขาถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย การดาส่ายหน้าฉันไม่อยากกลับไปเจอความว่างเปล่าห้องที่ไม่มีใครรอน้ำเสียงของเธอสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว หมอชยพลก้าวเข้ามาใกล้วางร่มพิงผนังแล้วพูดอย่างจริงจังบางครั้งความว่างเปล่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆคุณไม่จำเป็นต้องเผชิญมันคนเดียว การดาหันไปสบตาเขาในนั้นมีความจริงใจที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้านเธอพยายามหันหนีแต่หมอชยพลกลับยิ้มบางๆแล้วพูดต่อว่า ถ้าวันหนึ่งคุณอยากมีใครสักคนที่คอยอยู่ข้างๆผมก็อยากเป็นคนนั้น คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟเล็กๆที่ลุกโชนในหัวใจการดาไม่กล้าตอบแต่ใบหน้าของเธอแดงระเรื่อและริมฝีปากสั่นไหวจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ วันเวลาผ่านไปการดาเริ่มกลับมาทำงานในสถานีโทรทัศน์อีกครั้งผู้ชมหลายคนทักว่าเธอดูสดใสกว่าเดิมเสียงหัวเราะที่เคยหายไปกลับคืนมาและทุกครั้งที่มีเวลาว่างเธอก็มักจะพบหมอชยพลไม่ว่าจะเป็นการนั่งจิบกาแฟง่ายๆที่ร้านเล็กๆหรือการเดินเล่นท่ามกลางสวนเงียบสงบ ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการดูแลแบบคุณหมอและคนที่ค่อยๆพัฒนาเป็นสายใยบางๆที่เหนียวแน่นและเมื่อการดามองย้อนกลับไปเธอถึงได้รู้ว่าบางครั้งการสูญเสียที่เจ็บปวดที่สุดก็อาจเป็นทางนำพาไปสู่ความรักที่แท้จริงได้ หลายเดือนผ่านไปการดากลับมาเป็นผู้ประกาศข่าวเต็มตัวอีกครั้งทุกครั้งที่ออกอากาศเธอยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติจนคนดูหลายคนสังเกตว่าแววตาของเธอเปล่งประกายกว่าที่เคยความเศร้าที่เคยเกาะกินหัวใจค่อยๆเลือนหายไปเหมือนถูกแทนที่ด้วยพลังบางอย่างที่เธอเองก็อธิบายไม่ถูก เย็นวันหนึ่งหลังจากที่เธออ่านข่าวเสร็จการดาได้รับโทรศัพท์จากหมอชยพลเสียงทุ้มนุ่มของเขาทำให้เธอใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว คุณการดาว่างคืนนี้ไหมครับผมอยากพาคุณไปที่หนึ่ง การดาลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ตอบตกลงเมื่อไปถึงเธอพบว่าเขาพามาที่สวนดอกไม้กลางเมืองสวนที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับราวกับดวงดาวบนฟ้าเสียงเพลงเบาๆคลออยู่รอบตัว การดามองรอบๆด้วยความประทับใจที่นี่สวยมากเลยค่ะฉันไม่เคยรู้เลยว่ามีที่แบบนี้อยู่ในเมือง หมอชยพลยิ้มก่อนจะหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเขาเปิดออกเผยให้เห็นแหวนเงินวงเรียบแต่ส่องประกายภายใต้แสงไฟ ผมรู้ว่าเราเพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่ทุกวันที่มีคุณทำให้ผมมั่นใจว่าคุณคือคนที่ผมอยากใช้ชีวิตด้วยเขาก้าวเข้าใกล้เธอการดาคุณยอมให้ผมเป็นคนดูแลหัวใจที่เคยแตกสลายของคุณได้ไหมครับ น้ำตาคลอเบ้าในตาของการดาทันทีเธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้นแต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความทรงจำเลวร้ายจากการถูกหักหลังไหลย้อนมาแต่แทนที่จะเจ็บปวดกลับถูกทับซ้อนด้วยความอบอุ่นของชายตรงหน้า การดาสูดลมหายใจลึกก่อนจะพยักหน้าช้าๆข้าฉันยอม ทันใดนั้นหมอชยพลก็สวมแหวนลงบนนิ้วของเธอเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของสวนเพราะบังเอิญมีคนที่เดินผ่านเห็นฉากนี้พอดีบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข คืนนั้นการดาเดินเคียงข้างเขากลับบ้านแสงไฟถนนทอดเงายาวบนพื้นทางเดินเธอหันไปมองชายผู้ที่ทำให้หัวใจเธอมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งแล้วกระซิบเบาๆว่า บางทีการถูกหักหลังก็ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือประตูที่พาเราไปเจอความรักที่แท้จริง หมอชยพลหันมามองตาเธอและตอบเพียงสั้นๆแต่หนักแน่นว่าและผมสัญญาจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของการดาเปลี่ยนไปตลอดกาลจากหญิงสาวที่เคยหัวใจสลายกลายเป็นผู้หญิงที่รู้จักคุณค่าของความรักแท้เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้ประกาศข่าวที่คนดูรักแต่ยังเป็นหญิงสาวที่พบเจอเรื่องราวความรักที่สวยงามที่สุดในชีวิตกับคุณหมอผู้แสนอบอุ่น และครั้งนี้เธอมั่นใจแล้วว่าความรักที่ได้มาคือรักที่เธอคู่ควรอย่างแท้จริง หลังจากคืนนั้นที่การดาตอบรับแหวนของหมอชยพลความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆแต่มั่นคงการดาเริ่มเรียนรู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องหวือหวาใหญ่โตแค่มีใครสักคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆในทุกช่วงเวลาของชีวิตก็เพียงพอแล้ว เช้าวันหนึ่งหลังจากที่เธออ่านข่าวเสร็จและกำลังเดินออกจากสถานีโทรทัศน์เธอเห็นหมอชยพลยืนรออยู่ที่หน้าประตูพร้อมถือกล่องอาหารเช้าเล็กๆมาให้ ผมรู้ว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาเลยทำข้าวต้มมาให้เขาพูดพลางยื่นกล่องอาหารให้ด้วยรอยยิ้ม การดาหัวเราะเบาๆคุณหมอนี่เหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ ก็ผมอยากจะเป็นมากกว่านั้นนี่ครับเขาตอบหน้าตายจนทำให้เธอหน้าแดงและหัวใจเต้นแรง เวลาผ่านไปไม่นานการดาตัดสินใจพาเขาไปพบครอบครัวของเธอตอนแรกเธอกังวลว่าพ่อแม่จะไม่ยอมรับเพราะเธอเพิ่งผ่านความเจ็บปวดจากความรักเก่ามาแต่กลับกลายเป็นว่าพ่อแม่ของเธอยิ้มกว้างทันทีที่ได้เห็นความจริงใจในสายตาของหมอชยพล แม่ของเธอกุมมือการดาแล้วพูดเบาๆว่าลูกแม่เลือกคนที่มองเห็นคุณค่าของลูกจริงๆแล้วนะ คำพูดนั้นทำให้การดาน้ำตาคลอเธอรู้สึกเหมือนชีวิตที่เคยพังทลายกำลังถูกต่อขึ้นใหม่ด้วยอิฐแห่งความรักความเชื่อมั่นและความอบอุ่น ไม่กี่เดือนต่อมาทั้งคู่จัดพิธีแต่งงานเล็กๆที่โอบล้อมด้วยเพื่อนสนิทและครอบครัวบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความสุขเมื่อการดาในชุดเจ้าสาวสีขาวเดินเคียงข้างหมอชยพลเธอรู้ทันทีว่านี่คือการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่เธอเฝ้ารอ ในงานแต่งงานเธอกล่าวคำสั้นๆต่อแขกทุกคนว่า ครั้งหนึ่งฉันเคยคิดว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ฉันอ่อนแอแต่วันนี้ฉันได้เรียนรู้แล้วว่าความรักแท้ต่างหากที่ทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วงานขณะที่หมอชยพลยื่นมือมากุมมือเธอไว้แน่นรอยยิ้มของเขายืนยันกับเธออีกครั้งว่าชีวิตใหม่ของเธอจะเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง และการดาก็เข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังไม่ใช่จุดจบของเธอแต่มันคือเส้นทางที่พาให้เธอได้มาพบรักแท้ที่เธอสมควรได้รับ หลังจากพิธีแต่งงานที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักผ่านพ้นไปการดากับหมอชยพลก็เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความสุขทุกเช้าเธอออกไปทำงานพร้อมรอยยิ้มที่สดใสยิ่งกว่าเดิม เพราะรู้ว่ามีใครสักคนคอยรอเธอกลับบ้านส่วนเขาเองก็ยังคงทำงานหนักในโรงพยาบาลแต่ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาให้กับคนที่เขารัก ค่ำคืนหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่กลับจากงานเลี้ยงการกุศลการดานั่งลงบนระเบียงบ้านมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอหันไปยิ้มให้เขาแล้วพูดว่า คุณหมอคะถ้าไม่มีวันนั้นวันที่ฉันเจ็บปวดจนแทบล้มทั้งยืนเราคงไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ หมอชยพลมองเธอด้วยแววตาอ่อนโยนใช่ครับแต่ผมเชื่อว่าชีวิตมีเหตุผลของมันบางครั้งการสูญเสียก็นำพาเราไปหาสิ่งที่มีค่ากว่า การดานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเขาแน่นฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เจอคนที่ทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้งแต่คุณทำให้ฉันเห็นว่ารักแท้มีอยู่จริง ลมกลางคืนพัดเบาๆพารอยยิ้มและหัวใจของทั้งคู่เชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เมื่อเวลาผ่านไปการดาไม่เพียงแต่เป็นผู้ประกาศข่าวที่คนรักแต่เธอยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกหลายคนที่เคยถูกทำร้ายจากความรักเก่าเธอมักพูดเสมอว่า อย่าปล่อยให้บาดแผลกำหนดอนาคตของเราความรักครั้งใหม่อาจกำลังรออยู่เพียงแค่เราเปิดใจ ในทุกก้าวของชีวิตคู่หมอชยพลก็พิสูจน์ให้เธอเห็นเสมอว่าเขาไม่ใช่แค่หมอที่รักษาแผลกายแต่ยังเป็นคนที่รักษาแผลใจของเธอด้วยความรักความอบอุ่นและความซื่อสัตย์ คืนหนึ่งท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาการดายืนอยู่ข้างหน้าต่างมองผ้าฝนสาดลงบนกระจกแล้วหันไปมองผู้ชายที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆเธอยิ้มและคิดในใจว่า นี่แหละ บ้านที่แท้จริงของฉัน เพราะบ้านไม่ได้หมายถึงสถานที่แต่คือหัวใจของใครสักคนที่พร้อมจะต้อนรับเราเสมอและสำหรับการดาบ้านของเธอคือหัวใจของหมอชยพล หลังจากวันแต่งงานที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความสุขชีวิตคู่ของการดากับหมอชยพลก็เดินหน้าไปอย่างราบรื่นแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคเลยการใช้ชีวิตของคนสองคนที่ต่างมีหน้าที่การงานใหญ่โตทำให้บางครั้งต้องปรับตัวเข้าหากัน การดายังคงทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวที่หลายคนชื่นชมเธอใช้ประสบการณ์ที่เคยเจ็บปวดมาเป็นแรงผลักดันให้เธอพูดถึงเรื่องราวกำลังใจและการใช้ชีวิตในหลายๆรายการทำให้เธอเป็นที่รักของผู้ชมมากขึ้น ส่วนหมอชยพลก็ยังคงทุ่มเทให้กับงานรักษาคนให้เขากลายเป็นหมอที่ไม่เพียงแต่มีฝีมือแต่ยังเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่อุทิศตนเพื่อผู้ป่วยอย่างแท้จริง แม้ตารางงานจะหนักหน่วงแต่ทั้งคู่ก็พยายามสร้างเวลาเล็กๆร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเช้าด้วยกันก่อนออกไปทำงานหรือการนั่งจิบชาที่ระเบียงบ้านในตอนกลางคืนบางครั้งการดาก็ไปหาที่โรงพยาบาลเอาขนมที่เขาชอบไปให้เพียงแค่นั้นก็ทำให้ความเหนื่อยล้าของเขาหายไปครึ่งหนึ่ง คืนหนึ่งหลังเลิกงานการดากลับถึงบ้านช้ากว่าปกติเพราะต้องอ่านข่าวพิเศษเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญเธอเดินเข้าบ้านมาพบหมอชยพลที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวกลิ่นอาหารหอมอบอวลไปทั่วบ้าน เหนื่อยไหมครับวันนี้เขาถามโดยไม่หันกลับมาแต่เสียงอบอุ่นนั้นทำให้การดายิ้มกว้าง เธอเดินเข้าไปสวมกอดเขาจากด้านหลังแล้วตอบเบาๆเหนื่อยค่ะแต่พอกอดคุณแล้วก็หายเหนื่อย หมอชยพลหัวเราะเบาๆงั้นกอดบ่อยๆก็หายเหนื่อยทุกวันสิครับ คำพูดเล่นง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความหมายทำให้การดารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าครั้งนี้เธอเจอความรักที่แท้จริงแล้ว การเวลาผ่านไปหนึ่งปีทั้งคู่ตัดสินใจสร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกันวันที่การดาบอกข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งครรภ์หมอชยพลถึงกับน้ำตาคลอเขากุมมือเธอไว้แน่นและบอกว่าผมสัญญาว่าจะดูแลคุณสองคนไปตลอดชีวิต การดามองเขาด้วยสายตาเปี่ยมรักหัวใจเธออบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนี่ไม่ใช่แค่การได้เจอความรักครั้งใหม่แต่เป็นการสร้างชีวิตใหม่ทั้งชีวิตครอบครัวที่เธอใฝ่ฝันมาตลอดกำลังกลายเป็นจริง วันเวลาที่เคยเต็มไปด้วยน้ำตาและความผิดหวังถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะและความสุขทุกครั้งที่การดาอุ้มลูกน้อยเธอมักจะคิดถึงอดีตและยิ้มออกมาได้เสมอเพราะถ้าไม่มีความเจ็บปวดวันนั้นเธอก็คงไม่ได้พบกับความรักที่แท้จริงและสมบูรณ์แบบในวันนี้ และเมื่อมีคนถามการดาว่าเธอเชื่อในความรักอีกครั้งได้อย่างไรเธอมักจะตอบด้วยรอยยิ้มว่า ความรักไม่เคยทำร้ายใครคนต่างหากที่ทำร้ายกันแต่เมื่อเจอคนที่ใช่ความรักจะเยียวยาทุกสิ่งได้จริงๆวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วการดาและหมอชยพลก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเด็กทารกน้อยเพศหญิงที่มีดวงตากลมโตเหมือนแม่และรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนพ่อเสียงร้องไห้เบาๆของลูกน้อยในห้องพักฟื้นทำให้การดาน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติเธอกอดลูกไว้แน่นรู้สึกได้ถึงปาฏิหาริย์ของชีวิต หมอชยพลยืนข้างเตียงก้มลงลูบศีรษะทั้งแม่และลูกอย่างทนุถนอมขอบคุณนะครับการดาที่มอบครอบครัวให้ผมเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ การดาเงยหน้ามองเขาพร้อมยิ้มทั้งน้ำตาไม่ใช่แค่ฉันหรอกค่ะเราสร้างมันด้วยกัน หลังจากนั้นชีวิตของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากสองคนที่เคยยุ่งอยู่กับงานกลายเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่ต้องตื่นกลางดึกเพื่อดูแลลูกแต่แทนที่จะเหนื่อยพวกเขากลับหัวเราะทุกครั้งที่เห็นใบหน้าของลูกน้อย ทุกเช้าหมอชยพลจะตื่นก่อนเพื่ออุ้มลูกไปอาบน้ำขณะที่การดาคอยจัดเสื้อผ้าเล็กๆให้บางครั้งเมื่อการดาต้องไปทำงานที่สถานีโทรทัศน์เขาก็อาสาเลี้ยงลูกแทนโดยไม่บ่นสักคำคืนหนึ่งหลังจากกล่อมลูกจนหลับสนิทการดานั่งมองหน้าลูกแล้วหันไปหาสามีคุณหมอคะบางครั้งฉันยังคิดไม่ออกเลยว่าชีวิตที่เคยพังทลายของฉันจะกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง หมอชยพลยื่นมือมากุมมือเธอไว้แน่นนั่นเพราะคุณไม่เคยยอมแพ้กับความรักการดาคุณเจ็บปวดแต่ก็ยังเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองมีอยู่และวันหนึ่งคุณก็ได้เจอคนที่เห็นค่าของคุณจริงๆคำพูดนั้นทำให้การดาน้ำตาคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขเธอรู้แล้วว่าความเจ็บปวดในอดีตเป็นเพียงบทเรียนที่พาเธอมาสู่ครอบครัวเล็กๆอันแสนอบอุ่นในวันนี้ หลายปีต่อมาการดายังคงทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวชื่อดังแต่เธอก็ผันตัวไปเป็นนักเขียนเขียนหนังสือเล่าประสบการณ์ของตัวเองในชื่อว่าจากหัวใจที่แตกสลายสู่ความรักที่แท้จริงหนังสือเล่มนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงมากมายที่เคยเจ็บปวดจากความรักเก่า ในงานเปิดตัวหนังสือการดายืนบนเวทีพร้อมสามีและลูกน้อยที่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ฉันอยากให้ผู้หญิงทุกคนเชื่อว่าความรักไม่เคยหมดไปจากโลกนี้เพียงแค่เราต้องอดทนรอและเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆวันหนึ่งคุณจะได้พบคนที่รักคุณอย่างแท้จริงเหมือนที่ฉันได้พบเขา เสียงปรบมือดังขึ้นกึกก้องไปทั่วห้องงานน้ำตาของหลายคนไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจในคำพูดของเธอ คืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านการดานั่งที่ระเบียงมองดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนที่เคยทำในอดีตเธอหันไปมองชายผู้เป็นรักแท้ของเธอและลูกน้อยที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านรอยยิ้มกว้างผุดขึ้นบนใบหน้า นี่แหละค่ะความรักที่ฉันคู่ควรเธอพูดเบาๆกับตัวเองก่อนจะเอื้อมมือไปกุมมือของหมอชยพลไว้แน่น และจากวันนั้นเป็นต้นมาการดาไม่เคยสงสัยในพลังของความรักอีกเลยเพราะเธอได้พิสูจน์แล้วว่าความรักแท้มีจริงและมันคือของขวัญที่งดงามที่สุดในชีวิต หลังจากค่ำคืนที่การดามองท้องฟ้าแล้วบอกกับตัวเองว่าเธอได้พบความรักที่คู่ควรแล้วชีวิตครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยสีสันมากขึ้นเรื่อยๆลูกสาวคนเล็กของเธอเติบโตขึ้นอย่างร่าเริงฉลาดและยิ้มง่ายเหมือนแม่แต่ก็มีแววตาอบอุ่นจริงใจเหมือนพ่อ การดาเริ่มใช้เวลานอกเหนือจากการทำงานผู้ประกาศข่าวไปทำโครงการเพื่อสังคมเธอกับหมอชยพลเปิดมูลนิธิเล็กๆที่มุ่งช่วยเหลือเด็กกำพร้าและผู้หญิงที่เคยถูกทำร้ายจากความรักหรือความรุนแรงในครอบครัวโครงการนี้กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างเพราะมันไม่ได้เกิดจากการบริจาคเงินเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากประสบการณ์จริงของการดาที่นำมาแบ่งปัน เธอยืนต่อหน้าผู้หญิงหลายสิบคนที่นั่งฟังอยู่ในห้องเล็กๆของมูลนิธิวันนั้นเธอพูดด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงมั่นใจว่า ฉันเคยหัวใจสลายเคยคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวดแต่วันหนึ่งฉันได้เรียนรู้ว่าความรักแท้ต่างหากคือสิ่งที่ทำให้เรามีค่าและแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เสียงปรบมือและน้ำตาของผู้หญิงหลายคนในห้องนั้นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดการดารู้ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่เคยเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายชีวิต หมอชยพลที่ยืนมองอยู่ด้านหลังยิ้มออกมาเขารู้ดีว่าผู้หญิงตรงหน้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยพบและเขาภูมิใจที่ได้เป็นคนดูแลหัวใจของเธอ เวลาผ่านไปหลายปีการดากับหมอชยพลก็ยังคงจับมือกันแน่นเหมือนวันแรกที่ตกลงปฏิญาณต่อกับลูกสาวของพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่น่ารักสดใสและเปี่ยมด้วยความฝันวันหนึ่งในงานโรงเรียนเมื่อครูถามว่าหนูอยากเป็นอะไรในอนาคตเด็กหญิงตัวเล็กก็ตอบด้วยรอยยิ้มว่า หนูอยากเป็นคนที่ทำให้คนอื่นยิ้มได้เหมือนคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ การดาน้ำตาซึมทันทีเธอกอดลูกไว้แน่นและหันไปสบตากับหมอชยพลซึ่งยิ้มตอบกลับมาด้วยสายตาอบอุ่นเหมือนเดิม คืนนั้นที่บ้านหลังจากที่ทุกคนทานอาหารเย็นเสร็จการดาเดินออกไปนั่งที่ระเบียงบ้านอีกครั้งเธอมองท้องฟ้าและดวงดาวที่ส่องประกายพลางคิดถึงเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดจากวันที่หัวใจแตกสลายจนถึงวันที่ได้พบความรักที่แท้จริง เธอหันไปกุมมือของสามีและลูกสาวที่มานั่งข้างๆแล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาคุ้มค่าจริงๆเพราะมันพาเราให้มาเจอกัน และในวินาทีนั้นการดาก็รู้แล้วว่าความรักของเธอไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวดราม่าในอดีตอีกต่อไปแต่เป็นชีวิตจริงที่สวยงามที่สุดที่เธอได้รับเป็นของขวัญ ค่ำคืนนั้นสายฝนโปรยลงมาอย่างแผ่วเบาเสียงหยดฝนกระทบหลังคาทำให้บรรยากาศของบ้านเต็มไปด้วยความสงบการดายืนอยู่ริมหน้าต่างมองหยดน้ำที่ไหลรินลงมาตามกระจกความทรงจำในอดีตย้อนกลับเข้ามาในใจอีกครั้งภาพวันที่เธอหัวใจสลายเพราะการถูกทรยศยังคงชัดเจนแต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้เธอเจ็บปวดอีกต่อไปกลับกลายเป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งที่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เธอหันกลับไปมองผู้ชายที่นั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาหมอชยพลเงยหน้าขึ้นยิ้มให้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนั้นทำให้หัวใจของการดาเต็มไปด้วยความสุขเธอเดินเข้าไปนั่งข้างๆกุมมือเขาไว้แน่นแล้วพูดเสียงแผ่วเบา คุณรู้ไหมคะว่าทุกวันที่ฉันได้อยู่กับคุณฉันรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆหมอชยพลจับมือเธอตอบกลับทันทีแล้วคุณรู้ไหมครับว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตผม ทั้งสองสบตากันก่อนที่การดาจะซบไหล่เขาอย่างอุ่นใจเด็กหญิงตัวเล็กลูกสาวของทั้งคู่วิ่งเข้ามาแล้วกอดพ่อแม่ไว้ด้วยรอยยิ้มสดใสการดาหัวเราะทั้งน้ำตาเพราะในที่สุดเธอก็มีครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆครอบครัวที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากความสมบูรณ์แบบแต่สร้างขึ้นจากความรักความซื่อสัตย์และการให้อภัย เวลาผ่านไปหลายปีชื่อของการดาไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงเพราะเธอเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงแต่เพราะเธอคือแรงบันดาลใจของผู้หญิงอีกหลายคนเธอกับหมอชยพลร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิเล็กๆเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เคยถูกทำร้ายจากความรักหรือผู้ที่เคยสูญเสียความหวังในชีวิตมูลนิธินี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับการช่วยเหลือทางการเงินแต่ยังเป็นที่ที่มอบพลังใจและโอกาสให้กับผู้คนมากมาย วันหนึ่งการดายืนอยู่บนเวทีเล็กๆของมูลนิธิต่อหน้าผู้หญิงหลายสิบคนที่นั่งรอฟังเธอยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ฉันเคยหัวใจแตกสลายเคยคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่โหดร้ายแต่วันนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้เพื่อบอกทุกคนว่าความรักแท้ยังมีอยู่จริงอย่าให้บาดแผลในอดีตปิดกั้นอนาคตของเราบางครั้งการสูญเสียก็เป็นเพียงทางผ่านเพื่อพาเราไปเจอกับสิ่งที่คู่ควร เสียงปรบมือดังก้องน้ำตาของผู้หญิงหลายคนเออคลอบางคนยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังมีความหวังการดายิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำในวันนี้คือการคืนความหมายให้กับคำว่ารัก หมอชยพลที่ยืนอยู่ด้านหลังเวทีมองเธอด้วยรอยยิ้มภูมิใจเขารู้ว่าผู้หญิงที่เคยอ่อนแอในวันนั้นกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเธอก็คือหัวใจของเขา เมื่อกลับมาถึงบ้านคืนนั้นครอบครัวเล็กๆนั่งทานอาหารเย็นกันอย่างเรียบง่ายเสียงหัวเราะดังขึ้นในบ้านเล็กๆที่อบอุ่นลูกสาวของทั้งคู่เล่าเรื่องราวในโรงเรียนด้วยตาเป็นประกาย เธอบอกว่าอยากโตขึ้นไปเป็นหมอเหมือนพ่อและอยากช่วยผู้คนเหมือนแม่ การดาเงยหน้ามองสามีและลูกด้วยหัวใจที่พองโตเธอรู้ดีว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบของชีวิตแต่อยู่ที่การมีกันและกันอยู่เคียงข้าง คืนเดียวกันนั้นขณะที่ดวงดาวเต็มท้องฟ้าการดาเดินออกมาที่ระเบียงบ้านเธอมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ถ้าในวันนั้นฉันไม่ถูกหักหลังฉันก็คงไม่มีวันนี้วันที่ฉันมีครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุดในหัวใจ เธอยิ้มพร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าอีกต่อไปมันคือน้ำตาแห่งความสุขความภูมิใจและความกตัญญูต่อโชคชะตา เพราะในที่สุดเธอก็ได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราหัวใจแตกสลาย แต่ทำให้เรามีชีวิตที่งดงาม และบ้านที่แท้จริงก็คือหัวใจของใครสักคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข